เจมิสันอันนี้ข้าวโพดนะพี่จะเอาตัวนี้
หืม เอาวางไว้ตรงนู้นจะวางตรงนั้นค่ะลูก น้องแม็กค่ะ
สวัสดีครับน้องโค้ก
ขนมครกค่ะของน้องแม็ก
ขอบคุณครับจ้า
แล้วก็ มีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวร้านไหนนะคะ
อืม อืม
ก๋วยเตี๋ยวจากร้านไหนคะพี่
คือจริงๆที่ร้านนะไม่มีก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เอา
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือแคนเบอร์รา
อ่าฮะ
ถ้าคนอยู่แคนเบอร์รานานๆจะรู้จัก เขาจะแบบไม่มีขายที่ร้าน
ร้านอยู่ไหนคะร้านอยู่ไหน
แต่ว่าขายร้านอาหารไทยที่มานูก้า
มานูต้า
ใช่
หนูคนมาอยู่ใหม่หนูไม่รู้จักมานูต้าเลยคะนี่
ชื่อร้านไทยคอนน่า
อ่า
อยู่มานูก้าเนี่ยตรงเนี้ย
จ้ะ
ขับรถไปสัก5 นาทีเอง
อ่าฮะไม่ไกลไม่ไกล
ไปเที่ยวเด็กไปเที่ยว
ได้เลยค่ะ
มานูก้านะ ไทยคอนน่า
ไทยคอนเนอร์
มาจ้า น้ำโคกน้ำครก
นมครกจ้ะนมครกสดๆร้อนๆ
เจ้าเก่าเก่าที่ไหน
ฝีมือน้องแม็กอร่อยสุดในแคนเบรา
<laughs> มีร้านเดียวในแคนเบอร์ราหรือเปล่าตอนนี้
จ้า
ใครจะเกิดสาขาสองที่เปิดนะ
อ่าฮะ
<laughs>
ต้องมาขอเขาเรียกอะไรนะ
สูตรใช่ปะ
ขอสูตรขอแฟรนไชส์แฟรนไชส์
<laughs>
ส่วนนี้เป็นร้าน ThaiEsan นะคะ มีปาปายาสลัดค่ะส้มตำ แล้วก็มีลาบนะคะ มีลาบไก่จ้า
เริ่มแล้วเริ่มเริ่ม
ลาบไก่เราทำเป็นแบบไม่ใส่พริกด้วยนะคะอันนึงตัวนี้นะคะเผื่อใครไม่ทานพริก ฝา ฝาผิดพอดีพี่เขาตักอาหาร จะต้องเช็ด อุ๊ยนางงามมาหลบอะไรตรงนี้ นางงามทำอะไรคะนางงามกำลัง เติมเครื่องสำอางค่ะสวัสดีค่ะ ฝีมือนางงามทำลาบทั้ง3ถาดเลย เก่งมาก